วันนี้เรามาเล่นเกมเรือกัน ที่ผมบอกได้ไหมครับ ช้าง ฮะ ผม ตอน แบบผมบอกไปแล้วมันก็ต้องแบบนะมาเล่นกัน เอออันนี้ไม่เกี่ยวอะ มันเออนี่แหละ แมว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  ได้ยินเสียงหรือเปล่า ผมเปิดไปเปิดดูอะมันมันไม่ค่อยได้ยินเสียงเพลงเนี่ยเดี๋ยวขอรับก่อน เต็มอีกแล้วครับคน นี่คือเกมที่สนุกมากเลยนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูว่าอะไรเป็นอะไร มันก็จะมีของไอเทมนะฮะได้จาก ซื้อ ก็คือปืนซื้อปืนมีระดับ common แล้วก็ระดับนี้จะไม่ได้ แล้วก็ระดับ rare เอ้ยอันนี้อันนี้คอมอันอัน common อันนี้ rare แล้วก็ epic แล้วก็ legendary legendary ผมไม่มีวันได้อะ ผมไม่มีวันได้ครับทุกคน ส่วนเรือผมซื้อ ไป แบบเรือที่ไม่ต้องใช้เซนซอร์นะฮะมีเรือเรือธรรมดาไม่ต้องซื้ออยู่แล้วเรือถือเรือเร็วเรือเร็วอ้วน แล้วก็เรือรักษาแล้วก็เรือบาเลยครับทุกคน คิงแค่นี้แหละ วิธีการเล่น เดี๋ยวผมเดี๋ยวทุกคนดูเองนะฮะ แม่งโคตรสนุกเลย สนุกแบบระดับมหากาพย์ครับทุกคน ผมเล่นเรือเรือรักษาดีกว่า ผมเปลี่ยนใจเล่นเรือรักษาดีกว่า ผมต้องรับของแต่มันกระเป๋ามันไม่ค่อยเต็มกระเป๋ามันเต็มเขาเขาเรียกกระเป๋าเต็ม ไปลบเลย มีสีฟ้าอยู่จะเก็บสีเทาไว้ทำไมล่ะครับ กล่องผมเรียกอันนี้ว่ากล่องจุ่มลาบูบู เพราะมันสามารถเรียกกล่องกล่องรักษามาได้แล้วผมก็เลยเรียกว่ากล่องจุ่มลาบูบู นั่นเอง นี่คือเขาเรียกว่าโอ้ยปืนนี้สีฟ้าเหรอเฮ้ยกูก็มีอยู่แล้ว อืมผมมีอยู่แล้วโอ้ เฮ้ย ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเล่น บาไปเล่นกัน นี่คือโหมดหัวกะโหลกครับทุกคน ทุกคนไม่ต้องแปลกใจว่าทำไม เฮ้ยพี่คนเริ่มต้นจากเริ่มไม่หัวกะโหลกเหรอไม่ใช่ครับมันมีโหมดเป็ดน้อยอยู่เว้ยมาเร็วเกิน งั้นระหว่างเล่นผมจะพูดไปผมจะพูดไปเราเราเรื่องไปเลยนะ กลัวเขาน้อยกว่าผมฮะคน คือเราจะมี เรา ตอนเริ่มต้นเราเขาจะสอนให้แล้วแล้วเราอ่ะก็จะสามารถใช้เฮ้ยใช่ดิ เราจะต้องเล่นโหมดเป็ดน้อยไปก่อน ก่อนที่จะมาเล่นหัวกะโหลกว่าหัวกะโหลกโคตรยาก ครับคน แล้วตอนนี้ผมใช้เรือรักษา ส่วนมีเรือเรือเร็วอยู่ตรงนู้นเรือเร็วมันเรือเรือน้อยนะ แต่วิ่งเร็วชิบกายเลย เหมือนมันกากนะ แต่มันโหด เอ้ย เฮ้ย เอาจริงเหรอ คน แม่งเปิดมาแม่งก็เอาเลยเหรอเนี่ย เปิดมาเอาเลยเหรอ เปิดมามึงเอาเลยเหรอ เปิดมาเอาเลยเหรอสมชาย โอ้ย ดูดิ ผมรักษาตัวเองก่อนโอ้ดีนะไม่โดน โอ้ย อ้าว โอ้ย กองจุมลาบูบู ผมหนีละ ผมหนีตอนนี้ผมหนีฮะ ผมหนีฮะ ผมหนีอย่างเดียวฮะ ตอนนี้ผมหนี อ้าว ผมตายคนแรกครับ ผมตายคนแรกเฮ้ย ผมตายคนที่สองเนี่ย ผมตายคนที่สองผมก็ไม่กลัวนะ หนีก่อนฮะ ผมหนีเลย ผมไม่ช่วยใครทั้งนั้นนะตอนนี้ผมหนีก่อน ผมเห็นแก่ตัวฮะ ผมเห็นแก่ตัว ผมเห็นแก่ตัวมากเลยคน ตัวไอ้ มันกลายเป็นผมไปแล้วเพื่อนผมมันหนีไปแล้ว หนีไปแล้ว มันหนีผมแย่แย่แย่ รีบกลับรีบเก็บกล่องก่อนเลย คุณช่วยด้วย ใครก็ได้ ช่วยผมด้วย เยอะ เราไม่เล่น Roblox กันเลยฮะ ผม ผมเบื่อ เบื่อแล้ว ผมเบื่อแล้ว เราไปเล่น Roblox กัน ถือว่าถือว่าผมไม่ได้เล่นเกมนะผมไม่ได้เล่นเกมแล้วกัน โอเค วันนี้เล่นอะไรดี เอส ซี พี มันก็น่าเบื่อเกินไป ที วี Tower Defense ไหม ที วี Tower Defense น่ะแต่กูส่งไม่ค่อยดีแล้วว่ะ Toilet Tower Defense เกมโปเกมอนของผมมันหายไปอะครับทุกคน อันนี้เหรอ ไอ้น่าสงุนมากเลย ลองเล่นสักหน่อยดีกว่า น่าหนุกดี คน เดี๋ยวว่าผมมาเล่นเกมมั่วๆแล้วกัน แล้วก็มาเจอเกมโปเกมอนอันนี้ ที่บอกนะเกมอันนี้มันเกมเกิดมันคือเกมเดียวกันที่ผม